ลำดับจากนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม XvidCap นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ชมการใช้โปรแกรม Desktop Recorder ไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการใช้โปรแกรม XvidCap ลักษณะการทำงานก็คล้ายกันนะครับ แต่ว่า XvidCap นั้นมีความแตกต่างในเรื่องของการ จับภาพนะครับในเฉพาะบางส่วนของหน้าจอได้อย่างละเอียดนะครับ เรามาลองดูวิธีการนะครับ เริ่มต้นเราเข้าสู่โปรแกรม XvidCap นะครับ จากนั้น เราก็เลือกนะครับหน้าจอในส่วนที่เราต้องการจะบันทึกนะครับ ผมยกตัวอย่างหน้าต่าง Terminal ซึ่งอยู่กลางหน้าจอนะครับ เราก็ทำการลากโปรแกรมที่เป็นโปรแกรม XvidCap นะฮะลากตรง Title Bar เลื่อนลงมานะครับ ให้อยู่เหนือของหน้าต่างที่เราต้องการจะบันทึกนะครับ จากนั้นใช้เมาส์คลิกที่ ปุ่ม select ซึ่งเป็นการ select area นะครับ เลือกพื้นที่ที่ต้องการจะบันทึกนะครับ คลิกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นใช้เมาส์ลากลงมานะครับ จากมุมบนด้านซ้ายนะครับ ลากลงมานะครับ จนถึงมุมล่างด้านขวานะครับ ให้ครอบคลุมพื้นที่ที่เราต้องการที่จะบันทึกนะครับ เมื่อเราตรวจสอบดูถูกต้องแล้วนะครับ ก็ทำการบันทึกได้โดยวิธีการเอาเมาส์ไปคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการบันทึก นะครับ ในส่วนเฉพาะหน้าต่างที่เราเลือกเอาไว้นะครับ อะไรก็ตามที่มีการเคลื่อนไหวในส่วนต่างๆ ก็จะถูกบันทึกเป็นวิดีโอทั้งหมดนะครับ เมื่อเราบันทึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เมาส์คลิกที่ปุ่ม Stop นะครับ โปรแกรมก็จะทำการหยุด แล้วก็ทำการ render ภาพวิดีโอนั้นขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์วิดีโอ ซึ่งไฟล์วิดีโอนี้ก็สามารถที่จะไปใช้กับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอต่างๆนะครับ ได้อย่างหลากหลายนำไปใช้ แปลงไฟล์ไปอยู่บนอินเทอร์เน็ต ก็สามารถทำได้โดยง่ายดายนะครับ